ดีครับผมอยู่กับผมครับแคะแซะแงะนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็จะมา ทำ พี่กดนะครับก็จะ ทำการนะครับ ติดมุ้งลวดให้กับเจ้าบิ๊กซีนะครับผมก็ยุงกัดนะครับผม นี่ครับเขาไม่มีมือตบยุงนะครับเขาไล่งับยุงนะครับผมพี่กดก็สงสารนะครับก็ทำการไปซื้อ ผ้ามุ้งลวดนะครับนี่ครับ พี่กดซื้อมาเป็นม้วนใช่ไหมครับ นี่ครับก็ยิงใช้ตะปูนี้ยิงเลยนะครับแล้วก็เดินม้วนเอาเลย นี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็น ผ้ามุ้งผ้าตะข่ายมุ้งลวดตาม บ้านเรานี่แหละครับก็พี่กดไปซื้อมานะครับ
มันเป็นแบบพลาสติกครับมันมีแบบเหล็กกับแบบพลาสติกครับ
อะไรนะ แบบเหล็กกับแบบพลาสติกอันนี้พี่กดซื้อแบบพลาสติกมา
พลาสติกใช่
นี่ครับ ก็จะทำการล้อมด้านล่างก่อนนะครับนี่ครับนี่คือมุ้งลวดนะครับก็บิ๊กซีก็จะได้นอนได้สบายนะครับไม่ต้องมานั่งงับยุงนะครับน่าสงสารนะครับ นี่ครับกลางคืนก็นั่งงับยุงบับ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 นะครับไม่ได้นอน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยใช่ไหมบิ๊กซี ใช่ไหมใช่ไหมลูก นี่ครับทีมงานพี่กดนะครับ ก็ทีมงาน NNK Channel นะครับก็ ตอนนี้ก็ติดมุ้งลวดแล้วนะครับ วิธีการติดก็ไม่ยากครับพี่กดขอดูตะปูหน่อย ที่ยิงนะครับ <coughs> นี่ครับพี่กดใช้เป็นตะปูตัวนี้นะครับก็จะ ดอกสว่านเขาเรียกอะไรนะพี่กด
สกรูหัวหมวก
สกรูหัวหมวกนะครับผมก็โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยลูกนี่ครับ ตะปูหัวหมวกครับก็จะมีเกลียวอยู่เลยนะครับก็ เวลาอัดเข้าไปก็ สั้นๆง่ายๆเลยนะครับผมก็ใช้คู่กับ สว่านนะครับผมสว่านก็สว่านไร้สายก็จะ ดีปานนี้นะครับผมแทงเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับอ่ะพี่กดคืนครับ นี่ครับหัวแฉกนะครับเป็นหัวแฉกด้วย
สกรูหัวเวเฟอร์หัวพี
อะไรนะ
สกรูเวเฟอร์หัวพี
สกรูเวเฟอร์หัวพีโอเคครับ โอเครู้เรื่องนะครับผมก็พี่กดได้ทำการนี่ครับติดมานี่หนึ่งตัว แล้วก็ไล่ลงมาครับเพื่อที่จะจับด้านนี้ไว้นะครับแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ แล้วพี่กดก็จะไปยิงทางด้านท้ายอีกนะครับผม
ยกกรงไปหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
ช่วยยกกรงไปหน่อยได้ไหม
ได้ครับผมช่วยยกกรงแป๊บหนึ่งครับ เฮ้ยไปนู่น ไปร่มๆใจเย็นๆ
สตีนพริก เที่ยวเลย
ผมก็ยกย้ายมาแล้วพี่กดก็จะได้ทำงานสะดวกนะครับ พี่กดว่าอันนี้นะครับ ม้วนละ750นะครับผม
ครับอันนี้คือผมเอาไปทำมุ้งลวดให้แม่ที่บ้านมาแล้วหนึ่ง
อ๋อ
ที่ครับมันเหลือมาผมเลยเอามาใช้ประโยชน์ครับมันยังใช้ได้
นี่ครับผมเหลือมาก็เอามาให้บิ๊กซีนะครับก็วิธีติดตั้งมุ้งลวดด้วยตัวเองนะครับ ก็ทำใช้ ตามบ้านได้ครับ กรงนก กรงหนูกรงกระต่าย กรงหมูกรงช้างคงไม่ได้คงไม่ไหวนะครับผม ก็นี่ครับพี่กดก็ทำการยิงนะครับ ดึงไม่ต้องจำเป็นต้องยิงถี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเพราะเขาเป็นหัวหมวก หัวหมวกก็จะบังคับ แล้วก็กดไปในตัวเลยบิ๊กซีอยู่ด้านในนะครับก็จะคุยไม่ได้นะครับก็จะไม่ขาด นี่ครับนี่พี่กดจับไปแล้ว หนึ่งตัวแล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ต้องทำการดึงให้ตึงครับแล้วก็ยิงแล้วเดี๋ยวมาไล่อีกทีหนึ่งครับ นี่ครับเป็นหัวหมวกนะครับ ยิงเข้าไปก็จะติดมึบอย่างนี้เลยนะครับผม นี่จะเห็นว่าตึงครับด้านนี้ ตึงนะครับตึงเลย ใช้ได้เลยครับบิ๊กซีก็ คืนนี้คงจะนอนหลับสบายนะครับผม แกนั่ง งับยุงงับบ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 ับ ก็คงไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับผม ก็พี่กดก็เลย จัดให้นะครับผมจัดมุ้งลวดให้เลย แจ่มๆเลยครับผม นี่ก็ วิธีการยิงก็ไม่ยากครับดึงให้ตึง ก็ง่ายๆครับไม่ยาก จับให้ตึงอย่างเดียวครับเพราะว่าตรงตัวนี้นะครับมีหัวหมวกอยู่แล้วนะครับบังคับได้เลย เดี๋ยวเราจะมุงด้านบนเพื่อที่จะทับอีกทีหนึ่งนะครับด้านบนนี่ ก็จะปูทับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะพอดีหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะพอดีนะครับ นี่ครับ พี่กบก็ดึงให้ตึงนะครับ นี่ครับก็ ตรงบานประตูไม่ต้องตัดนะครับผมก็ยิง นี่เลยแล้วค่อยมาตัดตรงนี้ทีเดียวครับยิงอันล่างนะครับพี่กด อันบนเลยไปไม่เป็นไรครับยิงอันล่างนี่ครับยิงที่ขอบประตูแล้วกันจะได้เปิดได้ครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวครับตัวนี้ไม่เป็นไรมันเขางอได้ครับเขา ตัวนี้น่าจะย่นได้ครับ พี่กดต้องดึงผ้าขึ้นไปธรรมดาครับเดี๋ยวพี่กดเอาใหม่ ดึงผ้าขึ้นมาธรรมดาครับไม่งั้นมันก็จะเสียทรงครับ นี่ครับดึงผ้าขึ้นมาธรรมดาติดกับอันบนนี่ครับแล้วพี่กดก็ยิงครับ วิธีการยิงนะครับอย่าไปยิงตรงรอยเชื่อมนะครับ ถ้ายิงตรงรอยเชื่อมนะครับก็จะยิงเข้าลำบากมากนะครับ อันเนี้ยที่บานประตูเนี่ยก็ต้องเก็บด้วยนะครับเก็บยิงเข้านี่ยิงเข้านี่ยิงเข้านี่เลยนะ
ไม่เดี๋ยวเวลานั้นนะครับเอาแผ่นมานี่แล้วก็ อีที่มันไม่พอนิดๆหน่อยๆเนี่ยได้ยิงทับได้
ครับเข้าใจครับก็ตรงนี้นะครับบานประตูเนี่ยต้องยิงเก็บให้เขาก่อนครับ ผมไม่ได้ว่าตรงนั้นนะครับตรงบานประตูก็คือบานประตูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราตัดครับ ดึงให้ตึงครับ นี่ครับตรงบานประตูก็ดึงให้ตึงแค่นี้ไม่ยากครับ ทำเองง่ายๆสไตล์ช่างกดนะครับผม ดึงนี่ครับ นี่ครับถ้าไม่ตรงรอยเชื่อมนะครับก็จะเข้าดีครับ
มาครับเตอร์
พี่กดยิงอันนี้ให้จบเลยครับ ยิงตัวด้านนี้ครับให้จบเลยเพราะเดี๋ยวเวลาตัดแล้วจะได้ไม่ย่นนะครับ นี่ครับผมนั่นแหละเอาห่างกันก่อนก็ได้ นั่นครับ ไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นเลย โอเคครับไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าห่างสักประมาณ10 เซนนะครับ นี่ครับแล้วเดี๋ยวเราคลีดนะครับผมก็ เข้ารูปเข้ารอยนะครับผมก็น่าจะสวยงามครับผม นี่ครับผมให้ดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กรุนะครับผมอันนี้กรุแล้วนะครับก็ น่าจะกันยุงได้นะครับมาถึงขั้นตอนการตัดนะครับผมพี่กดยิงไว้หมดแล้วนะครับ
คืนนี้
ก็พี่กดก็ตัดเลยสักหน่อยก็ได้ครับนี่ครับ นี่ครับเลยครับ นี่นะครับผม ตัดได้ตรงเป๊ะ นะครับผมตรงเป๊ะเลยนะครับ อ่ะพี่กดอันนี้ลองพาดข้างบน นี่ครับก็ตัดง่ายๆครับก็เป็นอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะพี่กด
มุ้งลวดไฟเบอร์
มุ้งลวดไฟเบอร์นะครับผมสำหรับไฟเบอร์นะครับ ก็ตัวนี้ผมคิดว่าหมิ่นนะครับพี่กด
เอานุ่นเลย พาลี่
ฮะ
เอาพาลี่เลย
ไม่พลีครับก็ขวางครับสองทีจบเลยครับ ก็มันต้องกินเนื้อสักหน่อยครับ นี่ครับจะเอาแบบนี้หรือจะเอาแบบนอนก็ได้ครับ นี่ครับก็จะคุมให้คุมเลยมายังไงก็ต้องใช้สองอันครับ ใช้สองช่วงนะครับก็เลยมาแบบนี้ได้ครับ ก็ยุงก็จะไม่เข้าตะเข็บนะครับผม นี่ครับเพราะว่าเราต้องใช้สองช่วงอยู่แล้วครับเดี๋ยวให้เทิร์นมาตัวนี้ด้วยเทิร์นมาตัวนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเอายังนะ
เอาครับเอาเลย นี่ครับพี่กดก็ยิงนะครับ ยิงไม่ต้องฟังเสียงนะครับผมยิงแล้ว พี่กดดูด้วยว่าเท่ากันหรือเปล่า นี่ครับ จัดไปไฟกระพริบนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับเดี๋ยวเราก็หาอะไรมาปิดให้ เจ้าบิ๊กซีอยู่แล้วนะครับ ก็น่าสงสารครับบิ๊กซีพี่กบก็ยิงเลยครับไล่ยิงเลยครับนี่ครับ น่าสงสารนะครับบิ๊กซี ว่าไงลูก ว่าไงจะได้นอนมุ้งลวดแล้วยุงไม่กัดแล้วนี่ครับผม บิ๊กซีนะครับ ลุกมาเห็นนั่งกัดยุงบับบับบับนะครับไม่มีมือตบยุงนะครับ ก็พี่กดก็บอกว่าวันนี้ก็ได้นอนแน่ครับถ้าพี่กดไม่เบี้ยวหนีไปไหนซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะสวยปานไหนนะครับ ก็นี่นะครับผมสำหรับกรงบิ๊กซีนะครับผมก็ทำการติดมุ้งลวดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ติดมุ้งลวดด้วยตัวเองนะครับผมสบายสบายไม่ต้องพึ่งช่างนะครับไม่ต้องไปอาศัยช่างนะครับ นี่ครับก็พี่กดก็ทำการยึดน็อตเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผมประตูพี่กดลองเปิดประตูให้ดูหน่อยครับ เดี๋ยว ลองเปิดประตูให้ดูหน่อยครับ นี่นะครับผมก็สวยงามนะครับพี่กดลองเข้าไปได้ไหม ว่าจะ มองเห็นชัดไหม
ชัดดิ
ฮะ
ชัดดิ
ชัดนะครับผมให้ลองเข้าไปด้านในดูครับผมว่ามอง
เนี่ยมองอย่างนี้เห็นแล้วครับเนี่ย
ออกมาจากข้างนอกกับข้างในมันไม่เหมือนกันนะพี่โกดลองดูซิว่าบิ๊กซีมันจะมองเห็นหรือเปล่า
ไอ้ อย่าเลยอย่าหลอก
เอาถ้าขโมยมาแล้วจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ
เห็นครับแค่นี้มองเห็นเลยนะว่าแค่เงี้ย
เอา นี่นะครับผมก็พี่กด มองเห็นนะครับลองเข้าไปที่ข้างในเป็นไง มองเห็นไหม นี่นะครับผมก็ฮะ
เห็น
เข้าไปนิดเดียวมองเห็นแล้วก็วิธีการ ติดมุ้งลวดให้กับเจ้าบิ๊กซีก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมติดมุ้งลวด ง่ายๆด้วยตัวเองในฉบับพี่กดนะครับผมก็คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมไปกดติดตามที่ช่องพี่กดช่อง NNK Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ